อ่ะสวัสดีด้วยนะครับ อยู่กับช่อง GP Game นะครับ วันนี้ครับกับ rank นะครับ ห้องราชาสุดตึงเลยเนาะกับตัวละครคนดังนะครับมา ในเกมนี้นะครับอ่าอ่าผมเล่นเป็น support ครับ support ที่จริงใจนะครับ เดี๋ยวจะมาดูแนวทาง support ที่จริงใจนะครับ ว่าเป็นแบบไหนนะครับเผื่อจะได้เป็นแนวทางนะครับ ให้น้องๆให้เพื่อนๆไปเล่นกันดูนะครับ เดี๋ยวไปชมกันครับผม อ่ะต้นเกมนะครับก็เหมือนเดิมนะครับอ่าหมุนหาตัวม่วงนะครับ แล้วก็มาตีดันนะครับ ชิงความได้เปรียบนะครับ ตีดันให้เร็วที่สุดนะครับอ่าตอนนี้ผมไปปรับแผนนิดหน่อยเนาะหลังจากที่ใส่ skill อ่า เงาแห่งเซราฟิมมานะก็คือมันจะได้ตัวตำนานมาหลังอธิษฐานล้มเหลว สิบห้า ครั้งใช่ไหมครับทีนี้ผมจะไม่ได้ผสมเป็นเทพนิยายละเพราะผมไปคำนวณดูแล้วมันมันไม่ทันนะ อ่าต้นเกมตัวม่วงตีดันแรงกว่านะครับ เพราะว่าเราอัพอัพเสริมพลังของตัวม่วงเนาะก็เลยเท่ากับว่าผมจะได้เหรียญเหรียญเพิ่มอีกสี่เหรียญนะในต้นเกมนะก็ถือว่าได้เปรียบพอสมควรเลยนะครับ ยังไงอย่าลืมก็ยังยังไงอย่าลืมอ่าไปเก็บสะสมแล้วก็แลกกันนะครับ ถ้าใครสายแรงเนี่ยผมแนะนำต้องมีเลยนะ อ่าในเกมนี้ครับเราก็ตีดันจบเป็นที่หนึ่งครับอ่าความได้เปรียบของเรามาแล้วนะครับ ทีนี้ผมดูอ่า damage กำลังจะดู damage ของเพื่อนนะครับว่าอ่า เขามี damage มากกว่าผมหรือเปล่านะครับ เพราะว่า rank เราเท่ากันเนาะเรามาเจอราชาด้วยซึ่งถ้าเล่น damage คู่เนี่ยจะสู้ราชาไม่ไหวนะ อันนี้ต้องเป็น trick เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเอา damage จับชนกับ damage อ่ะคือมันไม่สุดนะครับ เชื่อผมเถอะถ้าอย่างน้อยอ่าเป็นตัว damage คู่ยังไงก็ต้องมีเสริมพลังขึ้นมาอีกสักนิดนึงนะครับ ก็เลยต้องดูด้วยนะครับว่าเพื่อนเรา damage มากกว่าเราหรือน้อยกว่าเรานะครับ วัดง่ายๆครับวัดที่หลอดนะครับ หรือวัดที่ตู้ก็ได้ครับ หรือว่าวัดตัวฮีโร่นะครับว่าเรากดไปที่ตัวนะครับ แล้วก็ดูพลังโจมตีนะครับ ถ้าเขามากกว่าเรานี่ก็คือ อ่าแสดงว่า damage เขาต้องมากกว่าเราแน่ๆครับ หลังจากผมไปวัดแล้วนะครับ ก็เขา damage มากกว่าผมแน่นอนนะอ่าอาจจะไม่มากนิดหน่อย แต่ก็ ผมก็เล่น sup นะครับ เล่น sup แล้วก็กึ่ง damage นิดหน่อยเอออะไรอย่างนี้ก็คือเอาพิเคมาช่วยสักตัวหนึ่งอะไรอย่างนี้เนาะทีนี้เกมนี้นะครับเป็นตู้หยอดเหรียญนะครับ เทพนิยายเนาะก็เหมือนที่ผมเคยเกริ่นไว้ถ้าได้ตู้หยอดเหรียญหรือพวกกายภาพเทพนิยายนะครับทำตู้ห้านะครับ อันนี้คือการแนะนำนะ ทุกคนเล่นไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ แต่ว่า อ่าเท่าที่ผมเล่นมาเนี่ยคือมันจะสมดุลที่สุดแล้วนะครับทำเพราะว่ามันตีไกลใช่ไหมครับ มีตู้อยู่ห้าแล้วก็จับผีเสื้อวางไว้อีกหนึ่งตัวไว้ช่วยรีมานานะครับ มันมันรีทันอยู่แล้วเนาะเอามาตัวเดียวพอ ก็คือตู้ห้าผีเสื้อหนึ่งนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วถ้าเราเลือกเล่นเป็น sup นะครับ ก็คือเราทำพยายามทำตู้ก่อนนะครับอ่าทำตู้ไม้ครบตามจำนวนแล้วครับ แล้วก็ชิ้นส่วนที่เราอ่าไม่ใช้นะครับ ก็แนะนำให้ขายทิ้งไปเลยนะ ไม่ว่าจะได้อะไรมาครับ ได้ปืน ได้พิน หลังจากทำตู้จบแล้วนะครับ ได้ปืน อ่า ได้พิน ได้สามเหลี่ยมแล้วก็คือขายทิ้งไปก่อนนะครับ ต้นเกมเรายังไม่ต้องใช้นะครับ ถ้าเราเล่น sup มังกรใช่ไหมก็คือหาแค่เพนกวินกับแค่นกฮูกอย่างเดียวนะครับ ในระหว่างที่เราหมุนหา นกฮูกนะครับกับเพนกวินนะก็คือ อ่าอย่าลืมนะครับหลอดนะครับ คนที่มี คู่หูเป็นหมีเหลืองนะครับ ก็คือเอาไปตีด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะได้ฟาร์มตังนะครับผมพยายามติดโจรไว้สักสามตัวข้างหน้าตู้ก็ได้นะครับ เพราะตู้มันตีไกลอยู่แล้วครับ มัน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 ทำงานนะครับ ผมมันมีประโยชน์นะ อันนี้ก็เอาหลอดไปตีครับฟาร์มหาตังกับหาเหรียญนะครับช่วย buff ไปด้วยในตัวนะครับ พยายามอย่าเอาไปไว้ข้างหลังเนี่ยดูอย่างเพื่อนเรานะครับเนี่ยเขาดูมึนๆนะเป็น อ่า damage ที่มึนๆนะนี่หมีเขาระดับไอ้นี่เลยนะครับอ่าระดับสุกใสเลยนะสังเกตที่หมีเขานะครับลองสังเกตที่หมีเพื่อนเราเห็นไหมเป็นสีแดงครับงั้นสุกใสเลยนะครับ ก็คือไม่ยอมเอามายิงหาเงินกับหาเหรียญผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันเนี่ยนะครับ คือบางคนเขาเล่นอย่างเดียวครับ ไม่ได้แบบว่ามีทิศทางมีแนวทางเขารู้อย่างเดียวว่า เราไปเล่นตามเขาไม่ได้นะ เพราะว่าของเขาดีครับ สมบัติเขาสูงอ่าแฟชั่นเขาเยอะอะไรเงี้ยก็เล่นตามเขาไม่ได้นะครับ ก็คือมันต้องมีทิศทางในการเล่นเนาะดูที่หมีเขาเห็นไหมครับ หมีเขานั่นระดับสุกใสเลยนะครับ คือก๊อตมากเลยนะ แต่ไม่ยอมเอามายืนตีเพื่อฟาร์มตังฟาร์มเหรียญนะผมก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกัน อ่าแล้วก็เหมือนเดิมนะครับ step เดิมเลยนะครับ ก็คือหาฮีโร่ตามจำนวนแต่อย่างอ่าถ้าเป็น sup อย่างเงี้ยครับทำเกินได้นะครับไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าทุกตัวที่เกินเนี่ยมันบวก damage ให้ทั้งทีมสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ก็คือทำเกินได้เนาะไม่เป็นไรนะครับ อันนี้อ่าเป็น sup เนาะ อะไรที่หมุนมาแล้วนะครับ ไม่จำเป็นก็ขายทิ้งเห็นไหมครับ ว่าผมคือพยายามไม่ได้ต้องเก็บอะไรไว้ถ้ามันไม่จำเป็นเนาะคือขายทิ้งไปเลยนะครับ มันเราจะได้มีเหรียญโลหา อ่าเพนกวินตลอดเนาะ นี่นะอ่าอันนี้ผมจะบอกนิดนึงครับอ่าดูที่อ่าเพื่อนเราที่เล่น damage เนาะก็คือ อันนี้คือมามันไม่ได้มาด้วยกันเนาะเลยเขาคือจะบอกอย่างนี้ครับว่า อ่าบางทีเรามันไม่มีการสื่อสารกันนะครับ ก็คือเกมเนี่ยมันต้องใช้ sense แล้วก็ใช้ประสบการณ์นิดนึงก็คือมันสื่อสารกันไม่ได้เนาะทีนี้คือผมจะบอกงี้อย่างที่ผมเคยบอกว่าทำไมมีคนถามผมนะครับ ว่าทำไมถึงไม่เล่นนางฟ้าเนี่ยครับเหตุผลนางฟ้าเหตุผลของนางฟ้าทำไมถึงผมไม่เล่นก็คือเนี่ย เขาทำนางฟ้ามานะครับ โดยที่ในดันไม่มีตัวรอเลย ซึ่งหมายความว่าถ้าเขาทำนางฟ้ามาสักห้าหกตัวเนี่ยเห็นไหมครับว่าดันเขาไม่มีตัวรอเลย ถ้ามันเกิดซวยแตกหมดหรือติดตัวเดียวหรือยังไงอย่างเงี้ยอ่าน้องๆคิดว่ายังไงครับ อ่านั่นแหละครับอ่าคิดว่ายังไงกันก็คือแห้งครับผมอ่าแห้งทันทีเลยนะเพราะว่า ถ้ามันไม่ติดก็คือแห้งครับก็คือเลยผมเลยไม่เล่นเนาะอ่าแต่ใครที่เล่นอยู่ก็ไม่ไม่ผิดนะครับแต่แค่บอกว่ามันใช้ดวงมันใช้ดวงมากนะครับเอาจริงๆแล้วอ่ะสร้างตัวอื่นมาและเอานางฟ้ามายืนเฉยๆยังมีประโยชน์กว่านะครับยิ่งใส่ skin ตัวนี้เนาะนางฟ้า skin สีแดงนี่คือมันยังบวกความเร็วในการโจมตีให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งเพื่อนและเรานะมันยังมีประโยชน์กว่านะครับมีประโยชน์กว่าไปแปลงร่างนะเพราะว่าแปลงร่างมันก็ต้องเสี่ยงอีกเนาะ เอ่อแล้วก็นางฟ้านะครับมันอย่างช่วงต้นเกมมันตีดันไม่ได้นะครับอย่าอย่าพยายามเข้าใจผิดนะครับลองกดไปที่รูปดันนะครับอ่ารูปหน้าบอสหัวกะโหลกนะครับไอ้ตรงหลอดหลอดเลือดนะมันมันกันธาตุศักดิ์สิทธิ์นะครับซึ่งมันตีเบานะครับนางฟ้าใครอย่าคิดว่ามันตีแรงที่ว่าโอ๊ยนางฟ้าติดสามตัวสี่ตัวเอาเข้าไปตีดันมันตีเบานะครับอ่านี้ทำความเข้าใจกันด้วยเห็นไหมครับมันจะมีรูปบอสอยู่เห็นไหมครับตรงใต้ชื่อนั่นแหละครับมันตีดันเบานะครับอ่าต้องเข้าใจตรงนี้กันด้วยเนาะ แล้วก็เหมือนเดิมครับผมอ่า อ่าพยายามอย่าลืมตรงจุดนี้นะคือตอนเหลือสักสิบห้าวิยี่สิบวิก็พยายามดูดูนะครับเช็ค เอช พี ของเรานะครับว่าอ่า เอช พี เราอยู่สูงหรือเปล่านะครับถ้าได้ที่หนึ่งที่สองก็คือผมก็แนะนำเหมือนเดิมนะครับว่าให้ทำช่องให้เต็มเนี่ยเห็นไหมครับทำช่องให้เต็มเพราะว่าเราจะได้เลือกฮีโร่ที่เราต้องการ อ่าประมาณนั้นเลยครับแล้วดูเพื่อนเราเนาะอ่าเราดูดูที่เพื่อนเราครับผม อ่าแต่จะบอกว่าคนที่ไม่ได้ทำช่องดันให้เต็มเนี่ยมันก็ไม่ผิดนะครับแต่แค่ผมอย่างที่ผมบอกนะครับที่ผมทำคลิปมาให้ดูเนี่ยคือผมแค่แนะนำเป็นแนวทางนะครับประมาณนั้นนะครับคือบางคนอยากได้ฮีโร่มันมันก็ไม่ผิดนะครับแต่ผมแค่แนะนำว่าอ่ามันบางทีมันได้ฮีโร่ที่เราแบบไม่ได้ต้องการเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็เปลืองช่องนะครับเพราะว่าทุกช่องในเกมนี้นะครับทุกวินาทีในเกมนี้มันสำคัญมากๆนะครับ อ่าแล้วก็สาย support ในใน rank ประมาณนี้นะครับก็คือเราเราจะเน้นไปที่ damage ใช่ไหมก็คือช่วยเพื่อนเคลียร์ creep กับอ่าทำอ่าทำ damage รวมนะก็คือ อ่าสองตัวนะครับก็คือ อ่ามังกรกับวิญญาณวิญญาณดาบนะครับแล้วก็เป็นเพนกวินเนาะแต่ถ้าจะเอาตัวอื่นมาช่วยเสริมอย่างเช่นเอาบิเคมาไว้อะไรก็ก็ก็ไม่ผิดนะครับผมมันมันมันไม่ผิดมันไม่มีผิดไม่มีถูกเนาะมันเล่นได้หมดนะครับอ่าแต่อย่างที่บอกว่าอย่างผมเล่นเนี่ยอย่างอันเนี้ยผมก็ถ้าเล่นตามสูตรผมก็จะเล่นเป็นมังกรกับวิญญาณดาบนะครับแล้วก็อาจจะติดพี่เคมาไว้สักตัวหนึ่งอะไรอย่างนี้เนาะ อ่าแล้วก่อนบอก่อนบอส อ่าดันจะเปิดนะครับก็พยายามอ่าผลัก ฮีโร่ของเราอย่างเช่นเราเล่นสายมังกรเนี่ยผลักมังกรเนี่ยมาไว้ริมกระดานนะครับไว้ทางขวาก็ได้เนาะเพื่อเอาไว้ มันจะได้ไม่ต้องไปเผลอปล่อย skill ใส่ creep ใส่ บอสอะไรอย่างนี้เนาะเพราะว่าเราถึงเวลาตีดันเราจะได้เอา skill ไปพ่นในดันอย่างเดียวเนาะอ่า สังเกตที่เพื่อนเรานะครับอ่าเริ่มแปลงร่างนางฟ้านะครับตัวยังไม่ครบช่องดันเลยนะเออ <laughs> ยังก็ก็แก๊กแก๊กอยู่นะเห็นไหมครับว่าเนี่ยมันมันจะแห้งนะแล้วยิ่งถ้าอย่างสมุดเมื่อกี้มันติดแค่ตัวเดียวนี้จะแห้งหนักกว่าเดิมอีกนึกออกไหมครับแล้วอย่างที่บอกว่านางฟ้ามันตีดันไม่ได้นะอย่าเข้าใจผิดกันนะบางทีผมเห็นคนเขาเอาไปตีดันคือ ก็ผมไม่รู้ว่ามันมันแรงแบบไหนใส่เจาะธาตุกันเท่าไหร่ถึงเอานางฟ้าไปตีดันเพราะว่าดันมันอย่างดันสองเนี่ยมันกันมันก็เขียนบอกนะว่าการธาตุศักดิ์สิทธิ์รู้สึกว่าจะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มั้งครับก็คือมันกันหนักเลยนะครับผม อ่ะแล้วก็เหมือนเดิมนะครับชิงความได้เปรียบนะครับก็รี อ่ารีรีมานารีฮีโร่นะครับอ่าสลับตัวเข้าไปเนาะอันนี้ผมค่อยเอาไข่ออกนะอ่าเพราะว่าช่องผมเต็มนะมันก็ต้องดูด้วยนะครับช่องเต็มไม่เต็มอะไรยังไงนะพยายามดูดูด้วยนะครับไม่ใช่ใส่ใส่อย่างเดียวคลิกๆอย่างเดียวนะอ่าประมาณนี้เนาะก็อันนี้ถ้าใครติดตามผมมาก็จะรู้นะแล้วเนาะว่าวิธีการรีดันทำยังไงอ่าก็ประมาณนี้เลยนะครับก็วิธีการรีดันค่อยๆเอาใส่ไปทีละตัวทีละตัวนะครับ อ่าความจริงเนี่ยเรา น่าจะต้องจบดันเป็นที่หนึ่งเนาะความจริงแล้วเพราะว่า อ่า damage ต้นเกมเรานี้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สองร้อยสามสิบ นะเห็นไหมครับแต่ว่าเพื่อนเรามีฮีโร่ในดันแค่ห้าตัวครับแล้วอย่างเป็นนางฟ้าสองตัวเนาะมันก็เลยได้แค่ที่สองนะครับก็เลยตีจบเป็นที่สองเนาะเห็นไหมเอาหลอดเข้าไปแทนก็คือเนี่ยแหละครับอย่างที่ผมบอกว่านางฟ้ามันแห้งไงมันแห้งประมาณนี้ครับเพราะว่ามันไม่ถ้าไม่ติดแล้วก็แห้งเลยครับอ่า อ่าทีนี้ก็ เราก็ไอ้พวกเพนกวินนี่เราสามารถผสมได้นะไม่เป็นไรเพราะว่าเราตีดันจบไปแล้วเราหาใหม่ได้ไม่เป็นไรนะครับก็คือตอนนี้เราก็หาวิญญาณดาบนะครับอ่าอย่างน้อยๆนะครับมีสักสองตัวนะใครจะเล่นสามตัวก็ได้นะครับแต่ว่าพยายามดูช่องด้วยนะครับแต่อันเนี้ยคือเป็นเทพนิยายขั้นสูงนะครับก็คือตู้ขั้นสูงก็คือมันสามารถเอามาวางตรงกลางได้นะตู้เนาะอ่าเท่ากับแถวข้างบนเราก็จะเหลืออ่าสี่ช่องนะครับอ่าสี่ช่องมันก็วางอาจจะวางวิญญาณดาบสองจระเข้หนึ่งแล้วก็สามเหลี่ยมอีกหนึ่งกองอ่าต้องต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับบางทีสร้างมาแล้วล้นอะไรเงี้ยอ่า อ่าแล้วก็ตรงนี้นะครับดูที่เลเวลของค้อนตัวเองนะครับว่า อ่าเงินเราเกิน limit จากค้อนของตัวเองไปหรือยังครับถ้าเกินไปแล้วนะครับก็เหมือนเดิมครับผมอัญเชิญอ่าอัญเชิญเลเวลสิบสองแบบธรรมดานะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมา roll หาเหรียญเขียวกันนะครับเพื่อชิงความได้เปรียบในดันที่สามนะครับดันที่สามเนี่ยยังไงก็ได้นะครับแต่ว่าเราจะแพ้ได้เราต้องแพ้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับก็คือเราต้อง อ่าคำนวณให้ดีครับอย่างน้อยๆเนี่ยตอนนี้เรามี เอช พี อยู่หนึ่งร้อยใช่ไหมยังไงก็ได้ครับให้เหลืออยู่ที่เก้าสิบอ่าพอเหลืออยู่ที่เก้าสิบที่ผมบอกครับเราสามารถไปลุ้นถึงอ่ามอนมอนอ่าใน wave เจ็ดสิบได้ครับเพราะว่าอ่าเก้าสิบอะมันเคลียร์ยากอยู่แล้วครับยิ่งปล่อยบอสปล่อยอะไรกันด้วยมันเคลียร์ยากอยู่แล้วเนาะถ้าไม่แบบ ไม่เจอพวกสุลต่านอยู่ในทีมตึงๆอะไรเงี้ยก็คือมันเคลียร์ยากอยู่แล้วครับก็คือเราสามารถไป วัดมอนในหลัง wave เจ็ดสิบได้เนาะอ่าตรงนี้เนาะ อ่าแล้วเราก็หาวิญญาณดาบนะครับ ก็คือ อ่าในตอนนี้ผมกำลังนั่งนึกอยู่นะว่าจะเอาพี่เคมาอีกสักตัวหนึ่งไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าเออมันจะพอหรือเปล่า แต่ว่าผมเห็นเพื่อนมีพี่เคแล้วตัวหนึ่งนะก็เลย อาอาจจะไม่เอาเอาไปทำวิญญาณดาบแทนดีกว่าเนาะอ่า อ่าอ่าเดี๋ยวผมอธิบายวิญญาณดาบมาให้นะครับ มันประโยชน์เยอะนะครับ ประโยชน์เยอะตรงที่อ่ามันบวกพลังโจมตีด้วยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าทั้งทีมเนาะแล้วก็มันตีบอสแรงด้วยเนาะอ่าก็คือมันติดไว้เนี่ยเหมือนเรามีมังกร แต่ว่ามันเคลียร์ creep ไม่ได้เหมือนมังกรเฉยๆอ่าก็คือมังกรไว้ช่วยเคลียร์ creep ช่วยทำ damage กับอ่าอ่า monster นะครับแล้วก็ส่วนวิญญาณดาบก็คือช่วยทำ damage กับบอสก็คือมันสมดุลนะครับมันเป็น มันเป็นสมดุลของมันเลยนะครับ แผนการนี้เนาะก็เป็นแผนทั่วไปครับ ก็คือส่วนใหญ่คนก็จะเล่นอย่างนี้แต่นะบางคนบางทีอาจจะติดแมวติดอะไรผู้ยุติหรืออะไรมาก็คือต้องบอกงี้ครับว่าถ้าเราจะเล่น sup แบบว่า full damage ให้เพื่อนจริงๆนะครับ ที่มันอ่า cover กับตาของเรานะ ก็คือก็ต้องเล่นแบบนี้เนาะก็คือเน้นไปที่ damage นะครับผม damage รวมเนาะเพราะว่า damage หลักกับเพื่อนเราเป็นคนทำอยู่แล้ว อย่างเช่นเราอ่าช่วยทำ damage กับมอนไปใช่ไหมแล้วทีนี้มันก็จะเหลือ เอช พี ไม่มากเพื่อนก็จะจบ damage ให้เราประมาณนั้นเนาะ อ่าแล้วก็ตรงนี้นะครับเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมเลยก็คืออ่า เอช พี เราสูงก็ทำช่องให้เต็มนะครับ เราจะไม่ต้องเลือกฮีโร่ที่เราไม่อยากได้เนาะก็เหมือนเดิมนะครับ เนี่ยผมดูเพื่อนเรานี่เขาเล่นมึนๆนะแต่ว่าของเขา full นะผมกดไปที่ตัวเขาเขามีอ่าสกรีนใหม่นะครับสกรีนใหม่เจาะเกราะ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ หรือไงเนี่ยเท่าที่ผมเห็นแบบๆมันไม่ธรรมดานะครับแต่เขาไม่ใส่สกรีนด้วยนะแต่ เอ่อ skill เขานี่เต็มตัวเลยนะครับหลอดเขาอะแต่เขาดูเขาเล่นแบบมึนๆหรือยังไงแปลกๆครับเอาง่ายๆเขาเล่นแบบแปลกๆอะนะ แล้วเขาไม่ทำช่องดันเต็มด้วยนะเห็นไหมครับว่า อ่าเขาได้นี่มาเห็นไหมได้ อ่าน้ำแข็งมาเอามาทำไมผมก็งงอยู่นะครับ <laughs> เอามาทำไมก็ไม่รู้งงๆแปลกๆแต่ไม่ผิดนะครับไม่ผิดก็คืออาจจะเออมาช่วยเคลียร์ creep อะไรก็ไม่ผิดนะครับทุกคนเล่นไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับอ่าแต่ว่ามันแค่ประโยชน์น้อยอ่าต้องบอกงี้มันแค่ประโยชน์น้อยเฉยนะครับ อ่าถึงตรงนี้นะครับเราก็เตรียมชิงความได้เปรียบนะครับกับดันสามนะก็เหมือนเดิมครับตอนนี้อ่ามังกรผมน่าจะพอแล้วนะเนาะก็หาผู้ยุติเอ้ยไม่ใช่นะครับหาหาวิญญาณดาบอีกหนึ่งตัวนะครับแล้วก็อ่าเน้นเพนกวินผมจะหาพยายามหาจนวินาทีสุดท้ายเลยนะอ่าแล้วก็คือค่อยไปอัพอ่าเสริมพลังเทพนิยายนะก็คือหาพยายามหาตัวที่เราต้องการเนี่ยสิ่งที่เราหาอยู่ตอนเนี้ย วิญญาณดาบเนี่ยเพิ่ม damage รวม สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเออต้องบอกงี้ครับมันมันไม่ใช่ไม่สำคัญที่ผมบอกว่า เกมตรงนี้ครับมันตัดสิน damage แค่นิดเดียวครับหรือตัดสินแค่มอนแค่ตัวเดียวด้วยซ้ำนะครับวินาทีเดียวก็มีผลนะครับบอกไว้ก่อนเนาะ อ่าลองสังเกตที่เหรียญผมนะครับเหรียญผมจะมีแบบให้เล่นให้ใช้ตลอดเลยนะครับอ่าเพราะว่ามันอยู่อ่าเพราะเราโลเราโลมาตั้งแต่ตอนแรกๆเนาะเราโลจนอ่าดันจะเปิดเลยนะเห็นไหมครับเนี่ยเหรียญผมจะมีเยอะเลยนะแล้วผมก็อัพเทพนิยายทันพอดีนะครับเพื่อไปตีกับดันเนาะอ่าว่าจะตีดันช้ากว่าเพื่อนหน่อยนะครับเพราะว่ามันอย่างว่าเนาะมัน support นะครับเนาะแต่ว่ายังดีหน่อยอ่าดันของผมเนี่ยอ่ามันแพ้ไฟอยู่นะครับผมแพ้ไฟผมก็อ่าเล่นตีง่ายหน่อยอาจจะไม่ได้ตียากนะครับเหมือนถ้าเป็นดันแพ้ไฟผมอาจจะแห้งเหมือนกันนะครับ อ่าอันนี้ผมเสริมให้นะครับวิธีดูว่าดันของเราแพ้อะไรเห็นไหมครับผมขึ้นรูปให้แล้วอย่างตานี้ดันของผมนะครับดันที่สามนะครับก็คืออ่าแพ้ธาตุไฟนะครับแพ้ธรรมชาติแล้วก็แพ้กายภาพกายภาพนะครับผมก็คืออ่าผมเล่นได้เนาะอ่าเพราะว่าผมมีมังกรนะครับอ่าแล้วก็มีพี่เคนะครับก็คือตีได้ชิวๆเนาะอ่าประมาณนี้พยายามดูตรงนี้ด้วยนะครับเพราะว่าบางคนอาจจะงงเอ้ยตัวตีดันตั้งนานแต่ว่าแม่งแมวหกตัวตีเบาแท้มันแพ้ไฟอะไรเงี้ย อ่านี่มันต้านทานไฟอะไรเงี้ยก็ง่อยครับผมเอ่อหยาบนะครับงานหยาบต้องดูตรงนี้ด้วยนะบางคนผมว่าอาจจะไม่ได้สังเกตนะสังเกตเรื่องแพ้ธาตุในดันด้วยนะครับเอ่ออันนี้หรือเอ่อไม่เคยบอกในคลิปไหนก็เออเดี๋ยวบอกไว้เลยนะครับผมลืมไปว่าบางคนอาจจะไม่รู้เนาะพยายามดูธาตุด้วยนะครับผมไม่อย่างนั้นเราตีไปก็ตีไม่ทันเพื่อนผมว่าบางคนอาจจะงงเอ้ยอะไรวะโหขออัพตั้งอัพเทพนิยายตั้งเลเวลสิบเก้า ยี่สิบเงินก็เต็มจำนวนค้อนโอ้โหของก็ฟูเอ้ยทำไมตีดันเบาจังวะก็คือมันแพ้ธาตุนะครับอ่าประมาณนี้เลยครับ อ่ามาถึงตรงนี้นะครับก็ไม่มีอะไรนะครับตอนนี้ผมก็จะทำวิญญาณดาบติดมาอีกหนึ่งตัวนะครับหลังจากทำวิญญาณดาบเสร็จก็ อ่าถ้าช่องมันเหลือนะครับจำนวน อ่าของผมมันเหลือผมก็จะทำ อ่าเพนกวินอ่าเสริมต่อนะครับ อ่าใน wave แบบนี้นะครับถ้าเจอตัวทำลายเนี่ยอ่าทำลายทิ้งได้นะครับนะบางอย่างนะอย่างตู้เนี่ยเอาออกไปสองตัวก็ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับแลกกับ damage ได้ตู้ออกไปสองตัวเท่ากับเราจะได้เพนกวินมาหกตัวนะครับเราได้ damage เพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าอันนี้ก็ได้นะครับผมแล้วก็ณตอนนี้ก็เหมือนเดิมครับ อ่าทำลายเงินเนาะเนี่ยเงินผมไป สองหมื่นหกพัน แล้วนะก็คือทำลายเงินนะครับหาเหรียญเขียวนะครับแล้วก็ยังไงก็อย่าให้มันมากเกินไปนะครับเพราะว่าต้องคำนวณด้วยนะว่าอ่าเงินเราจะขึ้นเร็วแค่ไหนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพอถึงอ่าเข้า late game แล้วเนี่ยมันเข้าจะเข้า late game แล้วเราต้องเอาเงินเก็บเงินมาไว้ปล่อยบอสด้วยนะครับเพราะว่ามันปล่อยทีหลายพันนะ สองพัน สามพัน เยอะนะครับปล่อยปล่อยบอสรอบหนึ่งเนี่ย ตอนนี้เรา เอช พี อยู่ที่หนึ่งนะครับก็คือณตอนนี้เราเขาเรียกว่าการันตีน่าจะการันตีที่สองได้แล้วนะครับผมอันนี้เราก็ไม่รู้ว่าคนอื่นเนี่ยเขาจะตีบอสเจ็ดสิบแตกหรือเปล่าบางทีเขาแพ้ดันมานะแต่ว่าบอสเจ็ดสิบเขาตีตีแตกเงี้ยเราก็แห้งเหมือนกันนะอ่า ต้องไปวัดที่มอนเหมือนเดิมเนาะทีนี้ อ่าในระหว่างนี้นะครับก็คือต้องบอกอย่างนี้ครับว่า อ่าพลา เอช พี เราเนี่ยตอนนี้เหลือที่เก้าสิบแล้วใช่ไหมก็คือเรารู้ตัวอยู่แล้วว่าเราการันตีอยู่แล้วว่าอาจจะต้องได้ที่สองนะครับได้ที่สองแน่ๆเลยก็คืออ่าก็คือทำตัวทำตัวที่มันสำคัญนะครับอ่าต่อทีมนะครับเพื่อที่จะให้เราไปเคลียร์มอนหลัง wave เจ็ดสิบบอสเจ็ดสิบให้ได้นะครับอ่าแต่ว่าถ้าตาเนี้ยไม่มีใครเคลียร์บอสเจ็ดสิบผ่านอ่าเราก็ชนะเลยได้ที่หนึ่งเลยเพราะว่า เอช พี แต่ละคนนะมันต่ำกว่าแปดสิบหมดแล้วนะครับก็คือได้เปรียบนะครับตอนนี้คือตอนนี้เรา อ่าได้แต้มแน่นอนนะครับไม่ไม่มีทางเสียแต้มแน่นอนครับดูจากรูปเกมแล้ว เอ้น้องๆช่วยผมดูหน่อยนะครับว่าเพื่อนเรามึนนะครับดูทรงแบบ เดี๋ยวดูเขา ดูมึนๆนะ <laughs> ดูแบบค่อยๆขยับค่อยๆแบบเล่นชิวๆเหมือน อย่างว่าคนคนที่แบบของฟูๆเขาก็ชิวๆของเขาอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็คือ ก็ไม่รู้เขาเหมือนกันไม่ดักไม่ไม่มีดักบอสไม่มีดักมอนหรืออะไรอะไรยังไงก็ ออกมึนๆนะอันนี้ไม่รู้ว่าความรู้สึกผมไหนลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยว่าเขามึนไหมหรือว่าผมคิดไปเองครับ พอจบบอสหกสิบนะครับอ่าอย่าลืมนะครับผมเตือนตลอดเลยนะอ่าบอสบอสจบบอสหกสิบทำช่องให้ว่างด้วยนะครับหนึ่งหรือสองช่องก็ได้ให้เราได้รับฮีโร่นะครับตำนานหนึ่งตัวนะครับถึงว่ามันเป็นฮีโร่ที่ไม่สำคัญว่าเราจะเอาแล้วแต่ว่าเราก็ได้เหรียญเพิ่มอ่าเหรียญเขียวเพิ่มนะครับอีกสี่เหรียญเนาะอ่าก็ทุกอย่างมัน มีประโยชน์หมดนะ <laughs> ต้องบอกงี้ด้วยเห็นไหมแล้วเราก็ขายไปตาม step นะครับอันนี้ถ้าเงินมันยังพอได้ไปต่อก็อย่างเหมือนเดิมครับก็ ทำลายทิ้งหาเจ้าไอหา เพนกวินทำลายทิ้งหาเพนกวินนะก็วน loop อย่างเงี้ยครับแต่ละครั้งที่ลง rank มันก็จะอยู่ในแบบนี้ครับแต่ว่า อย่างหนึ่งคือสถานการณ์ของเกมเนี่ยมันจะปรับเปลี่ยนไปเรื่อยเราพอเราเล่นบ่อยๆเนี่ยทีเนี้ยมันจะเหมือนมีประสบการณ์แล้วเนาะว่าเอ้ยตานี้เราควรต้องอ่าเอาตัวอะไรลงตานี้เราต้องเก็บอะไรก่อนสร้างอะไรก่อนสร้างอะไรหลังหรือเราต้องเอาเทคโนโลยีอะไรมาก่อนถ้าไม่มี เอช พี ไม่มีเพิ่มจำนวนมอนอะไรเราเรามันจะมันจะ อ่าเขาเรียกว่าอะไรประสบการณ์มันจะสอนเลยนะครับอันนี้ผมก็เห็นไหมผมยังไม่หยุดหาเลยนะเพราะว่าอย่างที่บอกครับเพนกวินตัวสองตัวมันอ่าตัดสินได้เลยนะครับว่าเราจะชนะหรือเปล่านะ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับวิธีปล่อยบอสผมเคยสอนไปหลายๆคลิปแล้วก็อ่าปล่อยบอสที่หลัง wave หกสิบห้านะครับเพราะว่ามันจะคุ้มค่าที่สุดแล้วนะครับแล้วก็พยายามเปิดดูนะครับเปิดดูว่า อ่ากระหน้ากระดานแรกของเพื่อนนะครับของของศัตรูเนี่ยเขามีบอสอะไรบ้างครับอย่างเขามีนางฟ้าเยอะๆมีผู้ยุติเยอะๆก็อ่า อ่าไม่แพ้ธาตุศักดิ์สิทธิ์ไม่แพ้ธาอ่าธาตุสายฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็คือประมาณนี้ด้วยอย่ากดแบบจะกดอะไรก็กดด้วยนะครับอันนี้เหมือนเอาตายไปหมดแล้วเนาะอ่าตอนนี้เราการันตีแล้วนะครับว่าเราอ่าไม่ไม่ไม่มีทางเสียแต้มนะครับตอนนี้เนาะ อ่าประมาณนี้เลยนะครับ แต่ทรงนี้เกมนี้ผมนี่เหนื่อยเหมือนกันนะ <laughs> ไม่รู้นะอ่ะเนี่ยลองน้องๆลองตอนดูแล้วเนี่ยลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่า รู้สึกเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยบ้างไหม <laughs> ผมมองทรงแล้วนี่เหนื่อยไม่รู้นะแบบเหมือนดูเพื่อนเราแบบ เขาเล่นมึนๆครับ ก็อันนี้ไม่รู้เหมือนกันมาคิดไปเองหรือเปล่า อาจจะเป็นสไตล์ของเขาก็ได้นะ อย่างว่านะครับคนของฟูมันก็เล่นแบบไหนก็ได้เนาะ พอมาถึงบอสเจ็ดสิบเนี่ยเราเหลือแค่ สองทีมแล้วนะครับก็คือ อาจจะไม่ต้องไปเก่งอะไรมากแล้วเนาะก็คือจะเป็นบอสทำลายบอสสับบอสอะไรก็ หมุนอ่าเปลี่ยนไม่ทันก็ไม่เป็นไรแล้วนะครับ อ่าน่าจะชิวๆแล้วนะครับเกมนี้อ่าการันตีแน่นอนว่าอ่ามีอ่าถ้าเขาตีบอสเจ็ดสิบผ่านก็การันตีแน่นอนว่าได้ที่อ่าได้ที่สองได้ที่หนึ่งครับคือการันตีแล้วว่าตานี้ไม่เสียแต้มเนาะ ลองดูลองดูเพื่อนเราเพื่อนเรายังชิวเอาหัววิญญาณดาบวางไว้แถวหลัง เหมือนเขาคิดว่าเออเขาน่าจะแบบว่าเอ้ยชนะอยู่แล้วเว้ยไม่มีอะไรละเออเขา <laughs> ก็เนี่ยเล่นออกมึนๆหรือเขาชิวเขาไม่รู้เห็นไหมเอาวิญญาณดาบไว้ข้างหลังหมดเลยนะผมก็งงงงกับสไตล์การเล่นการเล่นของพี่แกเหมือนกันเนาะ อ่าโอเคครับผมเราได้ที่หนึ่งเนาะเกมนี้แล้วก็โอ้เหนื่อยเหนื่อยจะขาดใจเลยนะครับ <laughs> เกมนี้ อ่ะแต่ไม่เป็นไรนะครับก็อ่าประมาณนี้เลยนะเกมนี้เนาะอ่าเราห้องอันนี้อยู่ในห้องราชานะรู้สึกว่าเจอราชาทุกทีมเลยหรือเปล่าครับน่าจะเจอราชาหมดเลยหรือเปล่าอ่าเดี๋ยวดูประวัติครับอ่ามี master ดูของครับโอ้โหดูสมบัตินะ ดาวแดงแบบตึงๆเลยนะครับอ่า ดูครับค้อนสามดาวแดงนะครับผม ราชาครับผมแหม ตบล่วงเลยนะเออ ตบยับเลยนะนี่โหค้อนห้าดาวแดงครับผม โอ้ เกิน นี่เขาแบบเหมือนเขามันลงมาเล่นชิววะครับเนี่ย ค้อนห้าดาวแดงมัน ความจริงก็ตีบอสเจ็ดสิบได้ป่ะเนี่ย แต่ละคนนี่สมบัติก็ระดับหนึ่งหมดเลยนะดูนะครับเป็น support ที่จริงใจนะเป็น support ที่มี damage เยอะกว่าตัวทำ damage นะ เออนี่แหละครับเขาเรียกว่า sup ที่จริงใจนะ เป็นไงบ้างครับน้องๆกับคลิปนี้นะครับอ่าทีนี้อ่าผมจะมาอ่าอ่าบอกอีกทีนึงนะครับว่าดันนะครับอย่าลืมนะอย่างดันสามเนี่ยครับอ่าอย่าลืมนะดูธาตุด้วยนะครับไม่ใช่ตะบี้ตะบันจะเข้าไปตีเห็นไหมครับว่าธาตุมันมีผลนะครับบางคนอย่างที่บอกอาจจะไม่รู้ผมก็บอกในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับว่าเนี่ยมันมีแพ้ธาตุด้วยนะครับอ่า แล้วก็ตอนนี้ผมกำลังทำอ่า ไลน์ Open Chat นะครับผมก็คือเดี๋ยวจบคลิปสแกนเข้ากลุ่มได้สำหรับสาย rank นะครับหาคู่ลง rank นะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนแนวทางกันนะครับอ่าแล้วก็ผมรับแบกฝันร้ายกับนรกด้วยนะแต่ว่าผมไม่ได้พาไปสูงมากอาจจะพาเอาแค่สกรีนอ่าเจ้าวัวอาพาเอาชิ้นส่วนอ่าคู่หูอะไรอย่างนี้นะครับผมอ่าราคามิตรภาพนะอ่าก็คือพาเหมือนพาเล่นนะครับพาเล่นสนุกสนุกนะครับอ่าอ่าถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์อ่ากดติดตามและคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ